พี่น้องจ้า พี่น้องสะอ่อนน้ำยายบ่มางามคักงามแน่เต็มแมนเบิดจ้ะพี่น้องจ้า นี่กำลังบานสลอนเลยจ้ะเพื่อนๆแมนไปเบิดจ้ะหอมตื้อหอมตึ้งจ้ะพี่น้อง เป็นสายไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆเป็นสายไปหมดเลยจ้ะนี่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  งามคักจ้ะพี่น้องทั้งสวยทั้งงามพร้อมเพียบพร้อมทุกคุณสมบัติเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ทั้งสวยทั้งหอม นี่ ขยายพันธุ์กับบ่ยากเลี้ยงก็ง่ายจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เลี้ยงก็ง่ายมากเลยบ่ได้ยากมากมายเลยจ้ะพี่น้องคือยายว่านั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ แค่น้ำซาวข้าว เออหรือสิใส่ผงชูรส อ่าหรือสิเครื่องดื่มอ่ามาใส่กับน้ำซาวข้าวก็ได้เพื่อจะเลี้ยงง่ายๆแบบบ้านๆแหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพิ่นออกดอก สะพรั่งเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะยายหนอมก็อยากเอามาฝากพี่น้องเฮามื้อนี้บานเต็มที่เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆจ้า ทั้งสวยทั้งหอมพี่น้องหอมตื้อหอมตึงจ้ะทุกคนยายหนอมสะอ่อนคักจ้ะพี่น้องจ้ะ บานเต็มเลยจ้ะเพื่อน นี่สวยงามมาก ชอบมากเลยจ้ะทุกคน ยายสะอ่อนคักจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้เลยเอาเก็บ อ่ามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเฮา ทุกช่อทุกดอกเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าจ้ะ อ่าตระกูลช้างเขาจะออกพร้อมกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าถึงว่าปีละเทื่อปีละครั้งอ่าออกมาให้เราชมความงามปีละครั้งเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็คุ้มค่าเพราะว่าเขาบานนานนานจ้ะเพื่อนๆจ้ะอ่ากว่าจะออกมาเป็นดอกตูมเป็นช่ออยู่นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นเดือนสองเดือนกว่าจะมาบานเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะมามื้อนี้บานสลอนเต็มที่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะอันที่บานกับบานอันที่เป็นดอกตุ่มๆอยู่จังซี่ก็ตุ่มโดนกว่ากว่าจะบานน่ะพี่น้อง ก็คุ้มค่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเขาบานโดนให้เราได้ชมเชยโดนเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเลี้ยงก็ง่ายก็บ่ยากผู้หญิงกับดอกไม้ก็สิประมาณนี้นะจ้ะพี่น้องจ้าก็จะประมาณนี้ ชมความงามพาพี่น้องเรามาชมความงามของเขาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าจะเลี้ยงง่ายเอ่อตระกูลช้างนี่ก็จะเลี้ยงง่ายบ่แพ้ตระกูลหวายเนาะจ้ะพี่น้องจ้าตระกูลหวายก็โดนคือกันเนาะจ้ะ อันนี้อ่านี่ช้างกระ ช้างกระกับช้างด่างอยู่นำกันล่ะจ้ะพี่น้องจ้าช้างแดงก็สวยเออช้างแดงก็สวยล่ะจ้ะพี่น้องจ้าอ่าแต่ว่าน้าละมักเลี้ยงแต่ตระกูลช้างหลายสักกว่าเป็นส่วนมากเนาะจ้ะเออตระกูลหวายก็จะบ่ค่อยอ่านั่นเท่าใดว่าแต่ว่ากลิ่นเขาหอมหอมสดชื่นจ้ะพี่น้องจ้าย่างเข้ามาหน้าบ้านจะเออต่ำตึมเลยล่ะจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เออกลิ่นกลิ่นช้างกะยายหนอมอยากได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้านี่หอมเป็นสายเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าช้างแดงก็สวยงามบ่แพ้ไผเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าอันนี้ช้างแดงช้างแดงก็สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ้าช้างแดงช้าง อ่าด่างช้างกระล่ะจ้ะพี่น้องจ้าสีขาวก็มียายก็บ่รู้ว่าเพิ่นชื่อหยังล่ะจ้ะพี่น้องจ้า อ่าสีขาวก็มีจ้ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ยายหนอมก็ อ่าความงามมาฝากพี่น้องเฮาก็จบไปเท่านี้ซะก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆจ้ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันจ้าสวัสดีจ้า